สวัสดีครับ พบกับร้านเด่นห้ามอเตอร์สำนักงานใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัท จี พี เอ็กซ์ นะครับ และ Honda Yamaha มือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของเงินจองนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเข้ามาเลือกดูรถที่หน้าร้านเราแล้วนะครับ ยังไม่ได้พกเงินสดมา ยังไม่สะดวกเงินดาวน์หรือว่าอยากต้องการให้ไปเก็บเงินที่บ้านนะครับ ทางร้านของเรานะครับสามารถจองไว้ก่อนก็ได้นะครับ โดยเงินจองของทางร้านของเรานะครับ จองเพียงเริ่มต้น หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทตัวนี้นะครับ ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ไม่หักเก็บไว้นะครับนำไปรวมให้กับเงินที่ลูกค้าต้องเสียไป ไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือว่าเงินดาวน์นะครับ ตัวนี้ทางร้านลูกค้าสามารถจองไว้ก่อนได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจรถรุ่นไหนที่เข้ามาดูแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียโอกาสในเรื่องของการซื้อขายกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ การจองหน้าร้านนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเข้ามาดูหน้าร้านแล้วนะครับ เกิดถูกใจมัดจำไปเลย หนึ่งพัน บาท ทางร้านนะครับก็จะออกใบเสร็จมัดจำให้ลูกค้านะครับหนึ่งใบเพื่อเป็นเอกสารหลักฐานยืนยันว่าลูกค้าได้เลือกจองรถคันนี้ไว้แล้วนะครับ หรือลูกค้าได้จองผ่าน Facebook ผ่านออนไลน์ต่างๆนะครับ ตัวเนี้ยนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจจะจองนะครับ สามารถส่งเอกสารมาก็คือเป็นหน้าบัตรประชาชนนะครับ พร้อมกับสลิปโอนเงินในจำนวนที่ลูกค้าจอง เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ ตัวนี้ทางร้านของเราก็จะออกใบเสร็จมัดจำให้ พร้อมกับส่งใบเสร็จมัดจำคืนไปทางช่องทางที่ลูกค้าทักเข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับทางร้านของเราก็บริการไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขเงินสด หรือว่าเงินผ่อนนะครับ บริการให้หมดเลย กรณียื่นไฟแนนซ์การมัดจำ หนึ่งพัน บาท ตัวนี้เราก็จะรวบรวมเอกสารของลูกค้านะครับ ส่งให้กับไฟแนนซ์เพื่อที่จะให้ไฟแนนซ์เขาดำเนินงานต่อไป และในส่วนของทางร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินผ่อนตัวนี้นะครับ มัดจำ หนึ่งพัน บาท และในส่วนของการมัดจำ หนึ่งพัน บาทนะครับ ซึ่งจะเป็นเงื่อนไขเงินผ่อนของทางร้าน ทางร้านของเรานะครับ จะส่งเรื่องให้กับสินเชื่อเข้าไปตรวจเช็คข้อมูล พร้อมกับลงพื้นที่หน้างานนะครับ แต่ถ้าเป็นเงินสดไม่มีปัญหาอะไรยุ่งยากครับ ทางร้านสามารถไปเก็บเงินที่บ้านก็ได้ มัดจำไว้เพื่อที่จะนำรถไปส่งก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหาเลย และในเรื่องของการคืนเงินจองหรือไม่นะครับ ที่หลายๆ คนตั้งคำถามนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะในการรอสินค้านานเกินไปนะครับ หรือต้องการจะเปลี่ยนรุ่นนะครับ ซึ่งเป็นรถที่อยู่ภายในร้านของทางร้านเราอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีการหักใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่มันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งในกรณีที่ไม่คืนเงินนะครับสำหรับลูกค้าที่ยกเลิก ไม่ว่าจะเป็นการสั่งสินค้าที่ต้องออเดอร์เข้ามานะครับ แล้วสินค้ามาลูกค้าเกิดยกเลิก ตัวนี้ทางร้านเราจะไม่คืนมัดจำนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่ทางร้านเราเช็คเครดิตไปแล้วตรวจพบว่ามีการแอบอ้าง หรือรับจ้างออกรถโดยผิดกฎหมาย อันนี้เน้นย้ำเลยนะครับ นอกเหนือจากจะผิดกฎหมายแล้ว ยังไม่ได้รับเงินมัดจำของทางร้านที่ลูกค้าวางไว้คืนด้วยนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากได้รถมือหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จี พี เอ็กซ์ หรือว่ารถมือสอง Honda Yamaha หลายๆรุ่นนะครับ สามารถเข้ามาเลือกดูเลือกชมกันก่อนได้เลยนะครับ เก็บเงินที่บ้านนะครับ ส่งรถฟรีนะครับ เรามีบริการให้นะครับ ยังไงก็ฝากร้านเด่นห้ามอเตอร์ไว้ด้วยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด นะครับ หรือว่าการติดต่อออนไลน์นะครับ ช่องทาง Facebook นะครับ เพจเด่นห้ามอเตอร์กรุ๊ป สำนักงานใหญ่นะครับ กับร้านสำนักงานใหญ่นะครับ ก็เปิดในเวลา แปดนาฬิกานะครับ จนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทุกวันนะครับ ยกเว้นวันอาทิตย์นะครับ สามารถเข้ามาใช้บริการกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ